เพราะว่าได้เลือกชุดแต่งเองด้วย
โอ้ก็คือเราก็จัดแต่งจัดเต็มให้แล้วก็เลือกให้ทุกอย่าง
ค่ะ ประทับใจคนขายคนนี้
โอ้ค่ะ
พิเศษดี
สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
ครับแล้วก็มิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็เตรียมส่งมอบรถนะคะกับตัวที่หูขายดีมากๆเลยกับ Mirage นะคะ Active CVT สีเทาไทเทเนียมค่ะ
Titanium Grey นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 509,000 บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็คันนี้นะคะลูกค้าเลือกที่จะดาวน์นะคะที่ 101,000 บาทค่ะ
101,000 นะครับแสดงว่าค่างวดคันนี้อยู่ที่
โอ้สบายมากๆคันนี้ส่งแค่4ปีดอกเบี้ยที่ 0% นะคะก็อยู่ที่ประมาณ
โอ้โห
8,416 บาทนะคะ
8,400 กว่าบาท 4 ปีจบไม่เสียดอกสักบาทเลยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีการตกแต่งตามที่ลูกค้าสั่งด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะลูกค้าก็เลือกของแต่งไม่ได้เต็มเซตเนาะเลือกเฉพาะที่ลูกค้าอยากได้นะคะเริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะกับตัวไฟหน้า signature ของเรานะคะอันนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็เป็นตัว LED นะคะแล้วก็มีไฟวงแหวนล้อมรอบเป็น
โอ้โห
LED ในตัวเลยค่ะ
เป็น LED เลยนะครับ ก็ให้ความสว่างแบบคมๆกันไปเลยนะครับ ตัวนี้
ใช่
นี่แล้วก็แน่นอนนะครับ ตัวนี้ต้องมีการติดตั้งตัวสเกิร์ตรอบคันด้วย ซึ่งเราก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกเหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วค่ะกับคันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นของตัว Sport X เนาะ
Sport X นะครับ โดยตัวไลท์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเส้นตัว L Minimal นะครับ เป็นเส้นนิดนึง มีตัดเส้นสีแดง มีการทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีเทามาเลยนะครับ ก็ยาวไปทั้งคันจนถึงด้านหลังนะครับ ก็มีท่อหลอกเป็นท่อใบไม้ให้2ท่อด้วยนะครับ นี่
ก็สวยงามลงตัวนะคะแล้วก็ตัวรถเนี่ยเขามีสปอยเลอร์หลังมาอยู่แล้วมันก็จะลงตัวกันหมดนะคะแล้วก็ตัวสเกิร์ตของเราเนี่ยมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะก็จะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเวลาเราเบรกท้ายเนาะทั้งสปอยเลอร์ทั้งตัวสเกิร์ตเนี่ยก็จะ ติดเพิ่มให้ด้วยนะคะ
ก็บอกเลยเห็นชัดเจนนะครับ กลางคืนไม่ต้องห่วงนะครับและแน่นอนนะครับ การเปลี่ยนที่ลูกค้าสั่งเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ตัวล้อแม็กนั่นเองนะ
ใช่แล้วลูกค้าก็เลือกออกแนวเป็นก้านใหญ่หน่อยเนาะแล้วก็สีเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะดูสวยงามนะมีกิมมิคสีแดงตัดเล็กน้อยเท่านั้นนะคะดูแล้วแบบโอ้ดูลงตัวนะดูน่ารักเลย
โอ้ ดูเข้มๆนะครับ เทาๆหน่อยนะครับ และแน่นอนตัวน็อตล้อกับตัวครอบดิสลูกค้าก็ได้สั่งสีมาด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งสีที่ลูกค้าเลือกมาตัวน็อตเนี่ยต้องบอกว่าออกมาเป็นสีแบบเทาๆดำๆเนาะสีเดียวกับตัวล้อนะครับกลืนๆกันไป
ใช่กลืนๆค่ะ
แต่ตัวครอบดิสเนี่ยจะมีการตัดสีให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานิดนึง ก็เลยเลือกมาเป็นสีแดงกันไปเลยนะครับนี่มันจะเข้ากับตัวที่มีสลักตรงลายล้อด้วย
ใช่ ซึ่งพวกน็อตล้อแล้วก็สีครอบดิสเนี่ยก็สามารถสอบถามเราเข้ามาได้เราก็มีสีให้เลือกและเลือกได้เนาะลูกค้าก็เลือกตามความชอบได้เลยนะคะ
นะครับ ใช่เลยนะครับ และการเปลี่ยนเป็นล้อ 15 ของตัวนี้นะครับ แน่นอนเราได้มีการปรับเซ็ตช่วงล่างของรถไว้ให้พร้อมใช้งานให้เลยด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็นั่งปกติแล้วก็บรรทุกปกตินะคะก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการติดซุ้มล้อนะคะเราก็ปรับช่วงล่างให้พร้อมใช้งานทันทีค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังมีอีกชิ้นด้วยนะครับที่ลูกค้าสั่งติดเพิ่มเนาะก็คือตัว กล้องหลัง
อ่า
นะครับ
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยในการถอยจอดต่างๆนะคะก็เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยตัวนี้เราก็เชื่อมภาพให้ขึ้นที่จอหน้าของตัวรถเลยนะคะ
ก็ทำให้การขับขี่ง่ายขึ้นนะครับจากที่เดิมง่ายอยู่แล้วก็ยิ่งง่ายขึ้นไปอีกนะครับอื่นๆก็เป็นออปชันที่ติดมาตรฐานมาให้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นฟิล์มรอบคันนะคะมีกันสาดข้างนะคะแล้วก็มีตัวฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนให้แล้วก็อย่าลืมว่าการออกรถนะคะทั้ง Mirage Attrage ช่วงนี้ยังไงก็ยังได้บัตรน้ำมันอีก 10,000 บาทจากปตท.ด้วยค่ะ
โอ้โห 10,000 บาทกันเลยนะครับนี่นะครับบอกเลยว่าใช้แบบยาวๆครับตัวนี้รูดเติมไปเลยนะครับหลายๆเดือนเลยแล้วก็อื่นก็เป็นออปชันที่มากับรถแล้วเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อย่างเช่นตัวเครื่องเสียงของตัวนี้แน่นอนนะครับมันก็จะมาเป็นจอทัชสกรีนมาให้อยู่แล้วเนาะอย่างที่เราเชื่อมกล้องหลังไว้แล้วเนี่ยนอกจากเชื่อมกล้องหลังแล้วมันยังรองรับพวก Apple CarPlay Android Auto USB FM AM แล้วก็ Bluetooth ได้ด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะพร้อมกับมีการ ตัวปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้ด้วยนะคะให้คนขับเนี่ยสามารถปรับเองได้นะคะใช้งานง่ายแล้วก็ปลอดภัยต่อการขับขี่นะส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยถ้าเราไม่ได้แต่งเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะคะมาจากโรงงานแต่ว่าจะเป็นสีดำแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยมันจะไม่ได้อมฝุ่นเนาะมีลวดลายเล็กน้อยนะคะสวยงาม
มีลวดลาย ก็ข้อดีก็คืออย่างที่บอกเนาะมันจะไม่ร้อนเวลาตากแดดเนี่ยตัวผ้ามันจะไม่เก็บฝุ่นไม่เก็บความร้อนเยอะนะครับเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็นั่งสบายๆนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกพวงมาลัย
ใช่แล้ว
power ไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับก็คือออปชันที่เป็นมาตรฐานที่รถใช้งานคือมันก็มาครบอยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม ใช่พวกระบบช่วงล่างเบรกเนาะ ABS EBD BA มีให้ครบถ้วนกุญแจรถเป็นกุญแจรีโมทอย่างที่บอกว่ากระจกกดขึ้นลง4บานเนี่ยไฟฟ้าทั้งหมดกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเวลาล็อกรถเนี่ยกระจกข้างเนี่ยก็พับแนบกับตัวรถให้ด้วยนะคะ
แล้วก็เห็นตัวเล็กๆแบบนี้บอกเลยนะครับว่าพื้นที่ใช้สอยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับว่าแถว2เนี่ยถ้าไม่ใช้พับไว้วางของไปได้เลยด้วยโอ้โห
ถูกต้องนะคะแถมด้านหลังเปิดใช้งานนะคะแล้วก็มีกล่องเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีพวกชุดฉุกเฉินก็จะเป็นพวกน้ำยาปะยางนะชุดซ่อมต่างๆเนาะพวกประแจแม่แรงก็มีให้ครบครันนะคะ
ครับ โอ้โห ก็คือไม่ต้อง ใช่เลยนะครับและความคุ้มค่าสุดๆแน่นอนนะครับก็คือการประหยัดน้ำมันของตัวนี้นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ ประหยัดให้สูงสุดถึง 23.3 กิโลลิตรกันเลยนะครับ
รองรับน้ำมันเนาะทั้ง 91 95 และ E20 นะคะมาพร้อมกับเครื่อง 1,200 3 สูบนะ 78 แรงม้าเกียร์ CVT ประหยัดน้ำมันเชนเกียร์ได้ smooth ค่ะ
โอ้โหนะครับเป็นไงคุ้มค่าขนาดนี้ไม่ว่าความคุ้มค่าของตัวรถไม่ว่าตัวแคมเปญดอกเบี้ย 0% นะครับบัตรน้ำมัน 10,000 หรือการตกแต่งแบบนี้นี่จัดให้เต็มพิกัดเลยและอีกอย่างนึงคือลูกค้าก็ไม่ต้องมารับรถเองด้วยนะครับคันนี้
ค่ะ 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 คันนี้เราก็เตรียมที่จะไปส่งมอบนะก็เตรียมนัดกันไว้ที่ฟิวเจอร์นะคะใกล้ๆโชว์รูมเรานี่เองนะคะ
โอ้โหแน่นอนนะครับเหมือนเดิมเราก็ต้องมีตุ๊กตานะครับน้องหมาเตรียมให้อยู่แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราพารถคันนี้ครับไปส่งลูกค้าเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนันทานะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟิวเจอร์เนาะโฮมโปรฟิวเจอร์พาร์คนะคะ แล้วก็เป็นไงบ้างคะรถวันนี้ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าได้เลือกชุดแต่งเองด้วย
โอ้ก็คือเราก็จัดแต่งจัดเต็มให้แล้วก็เลือกให้ทุกอย่างโอ้วันนี้ได้โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย0%ด้วยเลยโอ้โหคุ้มมากๆพบเจอโจจากช่องทางไหนเหรอคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใน YouTube ค่ะแล้วก็ติดตามในแฟนเพจของคุณโจด้วยของมิซู
อืม อ๋อค่ะ
รู้สึกประทับใจคนขายคนนี้ present ดี
อ๋อค่ะแล้วจริงๆแล้วเราได้คุยกับคนอื่นหรือว่าได้แบบดูท่านอื่นไว้บ้างไหมคะอืม
ค่ะ ค่ะดูค่ะก็คุยมาสองสามที่เหมือนกันสรุปก็เลือกคุณโจ
อ๋อ อาจริงๆประทับใจตัวอะไรบ้างคะถึงเลือกที่จะซื้อกับโจอะค่ะ
จริงๆเรื่องการดูแลด้วยค่ะการ present การใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจะตอบโจทย์เรา
อ๋อก็คือการตอบคำถามลูกค้าอืม
ค่ะ เรื่องโปรโมชันเรื่องอะไรด้วยต่างๆใช่ค่ะ
ได้เลย ก็คือครบถ้วนเนาะ แล้วก็แต่งให้ด้วยเต็มที่เลยเลือกเองทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วไฟแนนซ์ทำยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะไม่ยุ่งยากเลยเพราะว่าไฟแนนซ์ก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็เป็นงานอะเออ
อืม อาก็คือแบบมืออาชีพเนาะแป๊บเดียวผ่าน
ใช่ค่ะเขาก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็แบบมาบริการให้ถึงที่อืมรวมถึงส่งรถแล้วก็นัดส่งให้ถึงที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
กังวลไหมคะกับการซื้อออนไลน์เพราะจริงๆอะลูกค้าโอนเงินมาก่อนทุกอย่างครบเลยด้วยซ้ำแล้วค่อยมานัดแบบรับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ค่ะจริงๆถ้าเป็นตอนที่ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลอะก็ค่อนข้างจะกังวลแต่พอแบบพอเราได้พูดคุยกันไปเรื่อยๆแบบว่ามันไม่ได้แบบตัดสินใจแค่ปุบปับอะค่ะเหมือนเราก็คุยกัน
อืม อา อืม ก็คือใช้เวลานา
ใช้ระยะเวลานานเพราะสำหรับเราก็พอสมควรเนาะค่ะก็เลยแบบไม่ได้กังวลอะไรใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเรารู้ที่ไปที่มาแล้วว่าเขาก็ไม่ได้แบบเหมือนกับมีข้อมูลอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาก็ไม่ได้ขายให้เราแค่คนเดียวอย่างเงี้ย
อืม ก็เลยมั่นใจมากขึ้น อืม อา
เหมือนมีช่องทางมีเพจมีอะไรที่ตามได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจ
อา อืมได้เลยค่ะไงวันนี้ก็ถูกใจเรียบร้อยแล้วถ้ามีคนสนใจรถมิตซูฝากเชียร์นิดหนึ่งค่ะซื้อกับใครดีคะ
คุณโจเลยค่ะแนะนำคุณโจเลยนะคะ
อาได้เลยขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะร่ำรวยร่ำรวยเนาะแล้วก็มาใช้บริการด้วยกันอีกหลายๆคันเลยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ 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 มาค่ะ
ค่ะสนใจโปรดีๆแล้วก็รถสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่โจมิตซูเอ็มพีและอีกช่องหนึ่งก็พี่กอล์ฟมิตซูซุปเปอร์โปรนะคะวันนี้โจกับลูกค้าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย